รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2567 ของนางสาวเพ็ญพักตร์ พรามณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพยอมงาม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพยอมงาม ตั้งอยู่เลขที่ 87 หมู่ 1 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 4 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 11 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 63 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการที่เน้นการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร กรรมการสถานศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ผู้เรียน100%ผ่านการประเมินตามหลักสูตรของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพยอมงาม มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่ครบทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูทุกคนสามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้และปฏิบัติจริงได้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนที่ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการทักษะการดำรงชีวิตสู่การปฏิบัติจริง ทำให้ผู้เรียน70%มีค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ตามเป้าหมายที่กำหนด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่หลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียน100%ได้รับการเรียนรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย ตรงตามความต้องการของผู้เรียน 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพยอมงาม มีการดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนได้รับการนิเทศและมีคุณภาพตามมาตรฐาน 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มุ่งเน้นให้ครูทุกท่าน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านพยอมงาม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งเป็น 4 ฝ่าย ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับการมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียน กรรมการนักเรียนเป็นแกนนำ มีเครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชนที่ให้การสนับสนุน และพัฒนาโรงเรียนได้เต็มตามศักยภาพ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านพยอมงาม ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน โดยในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดำเนินการเยี่ยมบ้านได้ครบ 100% 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ ที่ส่งผลทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ
3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพยอมงาม ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีผลทำให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมในด้านการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตรงตามหลักสูตร
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านพยอมงาม มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ระหว่างครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนร้อยละ 87 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษาในระดับดีเยี่ยม 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่น การปรับปรุงอาคารเรียน การปรับปรุงรั้วโรงเรียน การปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารแก่โรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อมีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการบริหาร เพนพักโมเดล ที่นำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนมีผลการดำเนินงานที่เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ที่สถานศึกษากำหนดไว้ ครูทุกคนมีการปฏิบัติจริง ทำให้ได้รับรางวัล ครูภาษาอังกฤษสอนดีในระดับดีมาก รางวัลครุชนคนคุณธรรมในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ครูผู้สอนภาษาไทยป.1 ได้รับรางวัลในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์นักเรียนชั้นป.1 อ่านออกเขียนได้ยกชั้น ประจำปีการศึกษา 2566 องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน RT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน คิดเป็นร้อยละ 97.12 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับรางวัลคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ยกชั้น องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามหลัก10 ข้ออย่างสม่ำเสมอ
และข้าพเจ้าได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปี 2567 ในระดับดีมาก
ขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมิน ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ด้วยความเคารพ ขอบคุณค่ะ